กูรันกิโกกลุ่มปีศาจลำดับชั้นยศสูงที่เคยได้เล่นเกมจนผ่านเงื่อนไขทุกอย่างจนได้รับพลังที่ถูกผู้คุมกฎใส่ไว้ในเข็มขัดทำให้พัฒนาตนเองให้แกร่งขึ้นไปอีกขั้นซึ่งในกลุ่มนี้ทุกคนจะมีอาวุธเป็นของตัวเองบางตนถึงขั้นสามารถพัฒนาร่างกายได้เหมือนกับที่เราเห็นคูกะทำนั่นแหละและการเล่นเกมในกลุ่มนี้ด้วยความแข็งแกร่งกติกาเงื่อนไขก็จะมากขึ้นไปเยอะที่ผู้เล่นจะต้องระบุทั้งวิธีสังหารและสถานที่ไปทำนอกเหนือจากนี้พี่ไม่นับให้เด้อในเรื่องมีใครมาโชว์เทพให้ดูกันบ้างไปครับโกบุโรกุหมายเลขสามสิบเจ็ดร่างปีศาจเป็นนกฮูกปีกใหญ่เวอร์ใช้ขลุ่ยเป็นอาวุธยิงลูกดอกที่ทำจากปลายขนออกมาโดยการสังหารจะทำการยิงไปที่หัวใจให้เกิดอาการวายเฉียบพลันยังมีทักษะการบินได้อย่างรวดเร็วเป้าหมายของเกมจะต้องจัดการคนถึงสองร้อยเจ็ดคนโดยที่จะแบ่งเป็นครั้งละเก้าคนทั้งหมดยี่สิบสามครั้งโดยความที่พ่อหนุ่มคนนี้เขาเก่งกลางอากาศซะเหลือเกินคูกะเลยจะต้องงัดร่างไรซิ่งเพกาซัสออกมาสู้เอาไปเลยจ้าสามดอกโกเบมิอูกิหมายเลขสามสิบแปดร่างปีศาจงูทะเลร่างขนนั่นละใช้อาวุธแส้เป็นหลักซึ่งสามารถทำให้ร่างกายของเหยื่ออุณหภูมิลดฮวบจนตุยวิธีการเลือกสถานที่จะเป็นไปตามโน้ตดนตรีของเพลงบทหนึ่งจำนวนแต่ละครั้งไม่แน่นอนและสถานที่จะเป็นแหล่งที่มีน้ำเป็นหลักว่าตำรวจจะรู้วิธีการก็ปาไปหลายสระแล้วสุดท้ายก็โดนคูการ่างไรซิ่งดราก้อนเข้าจัดการร่างคนใส่กี่เผานี่มันช่างเอ้ยโกกาเมโกเระหมายเลขสามสิบเก้าร่างปีศาจเต่าเกราะหนาน่าคุ้นๆไหมใช้อาวุธหลักเป็นลูกตุ้มเหล็กที่คล้องด้วยโซ่ยาวร่างกายแข็งแกร่งทนทานต่อการโจมตีมีเป้าหมายการสังหารห้าร้อยหกสิบเจ็ดคนในเวลาเจ็ดสิบสองชั่วโมงกำหนดขอบเขตจากการหมุนวงล้อรูเล็ตในตอนแรกและเปลี่ยนเป็นไพ่ในตอนหลังเพื่อสุ่มพื้นที่โดยใช้วิธีการโยนลูกตุ้มจากฟากฟ้าแบบสุ่มครั้งละห้าสิบสี่ลูกใครโดนก็ซวยไปด้วยความแกร่งระดับนี้ทำให้คูกะจะต้องใช้ร่างไรซิ่งไมตี้เข้าสู้กันเลยทีเดียวแข็งมากใช่ไหมโกบาดาบาหมายเลขสี่สิบเอ็ดร่างปีศาจตั๊กแตนแว้นแว้นกลุ่ม บี แปด หน้าตาคุ้นๆก็ไม่ต้องสงสัยเพราะนี่คือพี่ชายของหมายเลขหกนั่นเองหัวฟูมีผ้าพันคอเหมือนกันเป๊ะถนัดการขับขี่มอไซค์แถมทรงพี่แกอย่างกับเป็นไรเดอร์ซะเองจะเท่เกินได้รับภารกิจจัดการคนเก้าสิบเก้าคนในเวลาเจ็ดชั่วโมงเหยื่อที่พี่แกเลือกจะคัดเฉพาะคนที่ขี่มอไซค์เท่านั้นโดยจะทำการขับไล่ยิกจนล้มแล้วค่อยบดขยี้ด้วยล้อมอไซค์คู่ใจพี่แกจะเหลือคูกาไว้จัดการคนสุดท้ายซะด้วยห้าวจัดและความที่นี่คือนักบิดตัวจริงจนโกไดใช้มอไซค์คันเดิมตามไม่ทันจนสุดท้ายแล้วก็ได้คันใหม่มาไล่กวดกันอีกทีในที่สุดก็โดนคูการ่างไมซิ่งไมตี้จัดการศักดิ์ศรีนักบิดโกจาราจิดาหมายเลขสี่สิบสองร่างปีศาจเป็นเม่นหนามแหลมเฟี้ยวมีความสามารถในการเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วและใช้ลูกดอกเป็นหนามในการโจมตีเป้าหมายการสังหารเก้าสิบคนในสิบสองวันซึ่งเหยื่อที่เลือกจะเป็นนักเรียนโดยวิธีการสังหารคือการเปลี่ยนอาวุธให้กลายเป็นเข็มขนาดเล็กฝังลงในสมองของเหยื่อเมื่อครบเวลาสี่วันเข็มนั่นจะกลับคืนสภาพกลายเป็นอาวุธเหมือนเดิมจนทำให้เหยื่อได้รับบาดเจ็บที่สมองอย่างรุนแรงแต่ไม่ใช่แค่นั้นระหว่างรอเวลาไอ้หนุ่มนี่จะเล่นสงครามประสาทโดยการไปปรากฏตัวให้เห็นเรื่อยๆจนนักเรียนบางคนเลือกที่จะคอตอตอไปก่อนเลยการต้องเจอกับกูรันกิเลวๆชั่วๆแบบนี้ทำให้โกไดโกรธโคตรจนได้เห็นนิมิตเป็น Ultimate Form ครั้งแรกในที่สุดไอ้หมอนี่ก็โดนคูการ่างไรซิ่งไททันกำจัดเป็นไม่กี่ครั้งที่เห็นโกไดโมโหขั้นสุดขีดได้ขนาดนี้สมควรละโกซาซารุบาหมายเลขสี่สิ สาม ร่างปีศาจแมงป่อง ร่างคนถือพัดชำมีอาวุธเป็นสนับมือกรงเล็บยังสามารถจัดการคนด้วยการปล่อยกรดเข้มข้นจากเล็บเพื่อละลายเหยื่อจนหายวับไปได้เลยโดยรูปแบบการเลือกเหยื่อจะมาจากสี่เล็บและเป้าหมายจะถูกกำหนดเป็นตู้ที่สามารถเคลื่อนที่ได้เช่นรถแท็กซี่หรือลิฟต์ขอให้สีตรงก็เพียงพอในการจัดการด้วยการละลายของปีศาจตัวนี้ควันที่ออกมานั่นก็ดันเป็นพิษต่ออากาศทำให้จะต้องเลือกสถานที่ที่เหมาะเจาะจนได้คูกะร่างไรซิ่งเพกาซัสจัดการกว่าจะล่อมาได้ต่อจากนี้กฎของกลุ่มโกเหมือนเดิมแต่เพิ่มกฎเข้าไปที่หากว่ามีหนึ่งคนเล่นเกมเกเกรุสำเร็จจะได้รับสิทธิ์ท้าทายดากูบาในซีรีส์มีปรากฏมาสามตนนั่นก็คือโกจาซากิหมายเลขสี่สิบสี่ร่างปีศาจฉลามสาวแว่นกลุ่ม บี สิบ มีอาวุธหลักเป็นหอกและยังสามารถเปลี่ยนอาวุธเป็นดาบได้อีกเป้าหมายสังหารห้าร้อยหกสิบเจ็ดคนในเวลาห้าชั่วโมงโดยการเลือกเหยื่อจะเลือกเครื่องบินและเรือที่มีคนแก่และเด็กเป็นส่วนใหญ่เพื่อง่ายต่อการบรรลุเกมแม่ฉลาดเลือกยังมีความท้าทายในการทำภารกิจโดยฝากข้อความไว้ในกระทู้เว็บบอร์ดโดยบอกเป็นในถึงจำนวนเหยื่อและสถานที่เมื่อถึงวาระสุดท้ายก็ได้โดนคูกะร่างไรซิ่งไททันจัดการไปโดยคูกะใช้ดาบสองเล่มครั้งแรกเลยมั้งเนี่ยโกบาเบรุดาหมายเลขสี่สิบห้าร่างปีศาจเป็นควายป่ากลุ่ม บี สิบสอง ผู้ที่ทรงพลังที่สุดอาวุธหลักคือค้อนด้ามยาวพี่แกพัฒนาร่างได้ด้วยนะนั่นมีพละกำลังมากถึงขนาดเจาะเกราะไททันฟอร์มได้เลยต้องจัดการเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าคนในเวลาสองวันโดยจะเลือกเหยื่อจากสถานที่ปิดตายไร้ทางหนีพรีโหดแท้โดยความแข็งแกร่งระดับนี้ทำให้คูกะเลือกใช้ร่างไรซิ่งไมตี้ที่ขี่มอเตอร์ไซค์โกรัมร่างทองเข้าพุ่งชนแบบเต็มแรงมันต้องขนาดนี้นี่แหละและโกกาโดรุบาหมายเลขสี่สิบหกร่างปีศาจด้วงกวางญี่ปุ่นกลุ่ม บี สิบเอ็ด ปีศาจที่นับว่าทรงพลังและเก่งที่สุดในกลุ่มมีอาวุธที่สามารถเปลี่ยนโหมดได้ถึงสามแบบทั้งดาบหน้าไม้หรือง่ามสองปลายเป็นผู้ครอบครองพลังสีทองเหมือนคูกะทุกอย่างยังสามารถเปลี่ยนร่างได้จากการที่พี่แอบไปโรงไฟฟ้าเพื่อดูดพลังมาใช้ที่เห็นได้ในข่าวว่าไฟดับทั้งเมืองก็ฝีมือพี่แกนี่แหละการเลือกเหยื่อหลักๆจะเลือกจากผู้ที่แข็งแกร่งและกลุ่มคนที่ปกป้องผู้คนก็คือพวกพี่ๆตำรวจนั่นแหละพี่ซัดยับในช่วงท้ายที่ได้เข้าดวลกับคูกะนี่แหละคือครั้งแรกที่โกไดได้ใช้ร่าง Amazing Mighty แต่ก็ใช่ว่าจะน้อยหน้าเพราะพี่ด้วงแกก็ใช้ได้เหมือนกันเรียกได้ว่าคู่นี้ปะทะกันด้วยไรเดอร์คิกกันอย่างสูสีโคตรจะเท่ซึ่งการเล่นเกมที่ว่าในกลุ่มสามตนนี้ถ้าหากมีผู้ที่ทำสำเร็จเกินหนึ่งทั้งหมดนี้จะต้องมาตีกันเองจนเหลือผู้เข้าชิงกับอึนเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนี่มันคอนเซปต์เกม Battle Royale ชัดๆและเกมนี้จะเป็นตามกติกาไม่ได้เลยถ้าหากไร้ผู้คุมกฎมาคอยควบคุมดูแลรบกวนฟังพี่ๆด้วยนะคะ